ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักสำหรับวันนี้ก็มาพบก,กันในเรื่องของของโพริทัศน์ตามเดิมมีความอยู่ว่าเมื่อท่านท้าวทสรสได้มีคำสั่งให้บรรดานณทั้งหลายแสดงอาการต่างๆตามท,ที่กล่าวแล้วในตอนต้นวันนี้ก็อจะขอต่อไปเลยเพื่อไม่เป็นการซ้ำซาก บรรดาผู้นาจะนำพากันเข้าไปในเมืองพาราณสีแล้วก็ปฏิบัติตามรับสั่งไม่เบียดเบียนมนุษย์และคนใดเลยแต่ก็แผ่พังพานทั่วไปพวกสตรีกันห็นผลนนาคแผ่พังพานก็พากันหายใจฟู่ฟ้าใจหายใจความไปตามๆกันก็พากันร้องวีดวาดสะดุ้ง เดือดร้อนทั่วไปทั้งเมืองแล้วก็พากันไปประชุมร้องทุกข์ทูลให้พระราชาพระยาทานทิดากับพญานาคในตอนนี้ลูกหลานฟังไปแล้วอาจจะคิดว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นตามที่หลวงปู่เคยบอกว่าน,นิสนสัมมะกรนังเสยโยก่อนที่จะทำอะไรแนะ่ไข้ครวญพิจรารณาเสียก่อน ความจริงลูกของพระราชาทั้งสองพระองค์ครัวเตา่าแต่ว่าคนทุกคนทําไมจึงไม่รู้จักว่าเต่านะ่ะมันเป็นสัตว์ที่มีพิษหรือไม่มีพิษจึงไปคิดประทุษร้ายกับเต่าอย่างนั้นที่ว่าการทํางานทุกอย่างขาดการพินิจพิจารณาขายการคา้ครวนจึงได้เป็นอย่างนั้นความจริงเต่าเพียงแค่ไปปล่อยแล้วก็หมดเรื่องกันไป ที่มันเข้าไปอยู่ในบ่อเพราะมันไม่รู้จะไปทางไหนนี่ระหักว่าเราจะคิดว่าคนทุกคนที่เราเห็นว่าเขามีรูปร่างผอมกระล่องกระแร่งหน้าตาเซอ่อซาคิดว่าคนนี้จะไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแล้วก็หาทางแกงแกล้ง,ลงอย่าลืมว่าพาสุดโบราณทิ้งกล่าวว่าถ้าไม้ล้มและจงข้าม ถ้าหากว่าคนล้มจงอย่าข้ามเป็นน้นว่าเป็นน้นว่าจงอย่าประมาทในบุคคลที่คิดว่าเขาจะไม่เป็นเวรเป็นภัยการกระทําทุกอย่างในอันดับแรกเราทําอย่างเป็นมิตรไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเหลือวิสัยจริงๆนั่นคนก็จัดก,การไปตามหน้าที่แต่วิธีที่จะจัดก,การก็ควรจะใช้ปัญญานี่เพราะเจ้าเต่าตมันเจ็บใหญ่ ที่ทำกับมันอย่างนั้นคิดจะฆ่ามาให้ตายวิิีหาทางก่นแกล้งให้เกิดความเดือดร้อนเรื่องนี้เขามันดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็ยังคิดคิดแล้วก็พิจารณาใช้ปัญญาท่องแท้ถึงกิริยาที่เราควรจะทำและการที่เราจะควรจะทำกับใครว่าควรจะทำสถานใดต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อน ไม่ใช่แต่ว่าเพียงไปชุมที่ประชุมลงมติว่ายังไงก็อเอาอย่างนั้นดูคนที่เข้ามาประชุมเสียก่อนว่าเป็นคนดีแลือเป็นคนเลวดูเจตนาเป็นสําคัญถ้าต่อไปนี้ก็คุยกันไปก่อนส่วนบรรดาน,นากรรมนบทั้งสที่เป็นทูษนั้นก็ได้ตรงไปยังพระราชวังของพระเจ้าพาราณสีนี่ก็ไม่กัน บรรดาคนที่เราสั่งไปใช้เกี่ยวกับกิจการนะดูนาคสีตน,นีนความจริงพระราชาทางภาร,ราณสีพูดไปนิดหน่อยว่าคนกับงูจะเป็นผัวเป็นเมียกันได้ยังไงมป็นคน้นเหล่าคนละตระกูลแต่เจ้าคนนี้ก็ไปต่อเติมส่งเสริมฉะนนการรับรยายงานของคนต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วย รับฟังแล้วก็ต้องสอบสวนไตส่สวนไม่ใช่รับฟังแล้วก็เชื่ออย่างเท่าทศรถในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าจะบกพร่องในสติส,สัพพัญญะและการพิจารณาอยู่มากมันก็ไม่ดีเหมือนกันรวมความไว้จุดนี้เราพบจุดที่ไม่ดีจงอย่าเอาไว้เป็นครูแต่ว่าจําไว้เป็นเครื่องละเมื่อทูตแหงสีตรงไปพระราชวังของพระเจ้าพา,า,ารานสี แล้วก็ตรงก็ห้องที่บรรทมของเข้าเข้าไปในห้องพระบรรทมแผ่พังพานทำกริยาเหมือนจะ่ฉกพระเสียงของพระเจ้าพาราณรสีซึ่งขนาดนั่งกำลังยังบรรทมอยู่เมื่อพระองค์ได้สดับเสียงร่ำร้องทุกข์มันดาชาวนาครและพระราชนและพระชายา ซ้ำดังได้ยินเสียงขู่คำรามของนาคมานบอีกทั้งทั้งสี่นั้นด้วยยังได้ตัดสินประไทยขึ้นว่าเรายอมยกนางสมุทร้ชายแก่เท้าทศรถรแล้วตรัสดังนี้สี่ครั้งเมื่อผู้น้าทันหลายได้ฟังดังนั้นก็พากันถอยห่างออกจากพระนครไปประมาณร้อยเซน แล้วยังได้ดนิรมิตเมืองขึ้นเมืองหนึ่งงามติระการปานปรหนึ่งเทพ,พนครแล้วส่งเครื่องบรรณาการไปถวายพระเจ้าพาราณสีเป็นการเตือนให้ส่งพระราชินดดามมาไวๆพระเจ้าพาราณสีรับบรรณาการและตัดว่าก็ขอให้ท่านจงกลับไปก่อนเราจะมอบรเราจะมอบ ราชธิดาให้อมัดพาไปส่งมาขันวันดาผู้นาพากันไปแล้วชนดิดตัดเรียกราชธิดาขึ้นมาบนพระศาชั้นบนที้พระหัตถ์ให้ดูทางหน้าต่างพร้อมก็ตัดว่าลูกรักจงดูนครน,นั้นเจ้าจะได้เป็นมเหสีของพรราชาผู้ครองนครน,นั้นเมืองนั้นก็อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อคิดถึงกันก็พอจะไปหามาสู่กันได้เมื่อทรงจัดให้พระราชินดาเข้าว่าไทยดีแล้วยังได้ทรงมอบให้อมาตพาไปส่งซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างสงเกียรติได้รับพระราชทานรางวัลกลับมาเป็นมากความจริงเกิดเป็นผู้หญิงลูกของพระราชานี่ก็ลำบากจะเลือกคนลัก เรื่อคนรักอย่างคนธรรมดานี่ก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องของการบ้านการเมืองและลูกหลานที่รักมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นอนว่าณนา,นา,นาคครวีกาทั้งหลายก็แปลงเป็นมนุษย์เหมือนเป็นนางบำเรอแวดล้อมพระราชิดาอยู่เพื่อนมากฝ่ายนานสมุทัยชาพอบรรทมลงเหนือพระที่นอนอนเป็นทิพย์ถูกทิพย์สัมภัยเข้า ก็หลับทันทีท้าทศรถจึงได้พาอุ้มนางหายไปพร้อมกับหน้าขบริษัททั้งปวงไปปรายกฎยันหน้าขวิภพทันทีเหมือนกันพอพ่าน,นาสมุทชาาตื่นขึ้นเห็นหน้าขบิพบซึ่งล้นแล้วจะเป็นของทิพย์มีประสาทประดับประดาไม่ได้แก้วแหวนเงินทองพร้อมทั้งสวนนนืกษะส มีทั้งสวนมีทั้งสวนแล้วก็มีทั้งส,ทงสะท่านบอกว่ามันงามเหมือนเทพ,พน,นิยายที่ในตัดถามเหล่านางสุรางนางบำเรอว่าเมืองนี้เป็นเมืองของใครนางบำเรอคือหญิงรับใช้ทั้งหลายหล่านั่นยิงกราบทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าเมืองนี้เป็นพระเมืองพระราชาพระราชสวามีของพระแม่เจ้าพระยาค่ะ สตรีที่มีบุญน้อยหาได้สมบัติเช่นีไ้ไหมพ่อแ,แม่เจ้าเป็นผู้มีบุญมากที่สุดแล้วบรรดานางสนมกำนันทั้งหลายตอบฝ่ายเท่าทุสรสด,ด้ออกประกาศทั่วน้าคว่าพิภพว่าอย่าให้หนาคตนใดสนแสดงเพศเป็นง,งูให้ปรากฏไปอังขาดดังนั้นนาคกบิภพนาคทั้งหลายที่ในกลายสแสดงตน คือไม่มีใครกล้าจะแสดงตนเป็นโอ้ให้ปรากฏนาสมุตชาราชเทวีก็ทรงร่วมสินิหากับท้าทศรถอยู่ในนาคก,ก็ไปพบได้วยความอภิรมสมณะตลอดมานี่ลูกหลานทั้งหลายคงจะสงสัยว่านาคนี่เป็นคนได้ยังไงได้วยความจริงนาคได้แบ่งเป็นสองประเภท นาคที่เป็นสัตว์เนรชานจริงๆในประเภทหนึ่งนาคที่มีสมรรถภาพคือมีความดีคล้ายเทวดาในประเภทหนึ่งตัวอย่างท่านเอกรปฏตนาคราชสมัยก่อนท่านบวชเป็นพระจำบรรษาอายุถึงสองหมื่นปี เวลาบวชสองหมื่น 20, ปีคนสมัยนั้นมีอายุแปดหมื่นปีได้ทำความดีใน,นบบศาสนาไว้มากแต่บ่ไามา่ได้เป็นพระอริยเจ้าจเจริญกรรมฐานอยู่ในปา่าใกล้ชายทะเลในภูเขาวันหนึ่งเรือส้ำเภาแล่นมาช้าๆท่านอาบน้ำอยู่ก็โผลไปเกาะตะใคร่น้ำแต่ใคร่น้ำหลุดปรากฏว่าท่านเปน็นอัตะปาจิตตี พราอาสัยความดีที่เจริญจเจริญสมณธรรมตายแล้วควรจะตายเป็นเทวดาหรือว่าเป็นพรหมแต่ถ้าว่าไม่ได้สแสดงอาบัติกรรมนี้บันดาลให้ไปเกิดเป็นพญาน,นาคแต่ว่ามีที่ประสมบัติเหมือนเทวดาสามารถจะแปลงเป็นคนก็ได้เช่นเดียวกับท้าทุสรสเรื่องราวนี้มีปรากฏในพระพุทธศาสนา ถ้าว,ว่าลูกหลานมีความสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงก็จงพยายามศึกษาความรู้ในระาศาสนาคือว่าจงอย่าศึกษา,าเฉพาะหนังสือใช้วิธีปฏิบัติให้ได้มโนโมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจสามารถจะท่องเที่ยวไปในพต่างๆได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปนรกก็ได้ไป น่ากัะพิพบภพกันได้อย่างนี้เราจะเห็นชัดเพราะว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระส,สุธรรมทิสภาคให้ไว้ไม่ใช่สอนประเภททรงเดชแต่าว่าทุกคนธรรมโนยิธิได้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์พิสูจน์ซั์ใต้ดินอะไรมันมีอยู่ที่ไหนเราก็จะเห็นหมด ต้องการเห็นคนทั้งโลกทำอะไรกันอยู่เราก็สามารถทำได้ใครทำดีทำชั่วอยู่ที่ไหนเราอยากจะรู้เมื่อไรเราก็ทำได้ใครเขาดา่าเขาชมกันไว้เรากี่หลายร้อยปีมาแล้วก็ตามต้องการจะรู้เราก็รู้ได้อันนี้เป็นความรู้ทางพระพุทธศาสนาถ้าลูกหลานสงสัยก็ควรจะศึกษา แต่ว่าอย่าลืมว่าความรู้ทางพุทธศาสนาต้องใช้กำลังใจใหญ่กว่าเรื่องอื่นฉะนั้นทวิทยาศึกษาทางนี้จงอย่าใช้วัตถุและจงอย่าคิดว่าระบบพระพุทธศาสนาเหมือนกับวิทยาศาสตร์เป็นได้เพียงแค่เปรียบเทียบเปรียบเทียงเทียบเคียงกันได้เท่านั้นวิทยาศาสตร์เป็นได้คำวัตถุ พระพุทธศาสนาเป็นด้านนามธรรมนาธรรมรรถ้าทุกคนมีวิทยะอุตสาหะเอาจริงเอาจังทุกคนทำได้จริงต่อไปขบันดาลูกหลานชายหญิงฟังกันต่อไปต่อมาเมื่อนา,นาสมุทชามีพระราชโอรสกับท้าวทศรถสี่พระองค์คือท่านสุทัศนะหนึ่ง ท่านทัตตะหนึ่งท่านสุโภคะหนึ่งท่านอริธาหนึ่งอยู่มาวันหนึ่งพันนานาคเล็กๆบริวายกระซิบบอกอริธาว่ามัรดาของเจ้านะไม่ใช่นักรอกอริธากุมารจึงทดลองดูว่าวันหนึ่งขณะกินนมอยู่ก็นิรมิตกายให้เป็นงูเอาหางนะ อาหางเข้าไปครูดถูพระบายของพระมารดาเพื่อนานาสมุทรชายเห็นอริธะเป็นงูก็ตกใจร้องกรีดปัดตกลงไปกับพื้นเมื่อเอินเล็บค้นนางประจิกเอาตาของอริธะแตกโลหิตไหลท้าทศรสได้ยินเสียงยินถามว่าร้องทำไมพราอรู้ว่าอาริธะทำดังนั้นก็โคคำราม แล้วก็สั่งเอาไปประหารชีวิตเสียทันทีพระนานสมุติชายยังคงรักบุตรของตอนอยนู่จึงทูลขอโทษว่าข้าแต่ทูลกระหม่อมแก้วตาบุตรของหม่อมฉันปทุคือแตกไปแล้วก็ขอได้โปรดประทานอภัยโทษได้เถิด <c oughs> ถ้าทศรสจึงยอมยกโทษให้นาง <c oughs> นาสมุติทธาเทวีเจ้งได้ทราบว่า ทราบนัแต่วันนั้นเป็นตนมาว่าในที่ตนอยู่ที่นี้เป็นหน้าคบีพบแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมีลูกทั้งสคนแล้วก็เลิกกลัวกันได้แล้วต่อมาท้าทศรสได้แบ่งสมบัติให้แก่พระราชโอรสทั้งสี่เท่าๆกันโดยต่างคนต่างปกครองอยู่คนละเขต บุตรเตืนสามนอกจากนั้นท่านทัตตะย่อมพากันมาเฝ้าพระราชวิดาพระราชมารดาเดือนละครั้งชวนทัตตะมาเยี่ยมทุกครึ่งเดือนคนอื่นเข้ามาเดือนละคนแต่ว่าท่านทัตตะนี่มาครึ่งเดือนมาหนึ่งครั้งทั้งได้ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เนืองเอนืองแล้วก็ยังขึ้นไปเฝ้าท้าวิรุณปักมหาราช กับพระราชบิดาเสมอเสมอปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักของท้าววิรุณปักมหาราชที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้ท่านทัตตะช่วยแก้ไขด้วยเพราะว่ามีความฉลฉลาดมีความสามารถเป็นพิเศษสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ดีเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเทวดาซึ่งไม่มีใครแก้ไขได้ ท่านทัตตะกุมายก็ได้ถูกเชิญให้ขึ้นไปนั่งบนลังช่วยแก้ปัญหานั้นในที่สุดเท้าวสก,กะเทวราชก็คือพระอินท์เห็นว่านันทัตตะเป็นผู้มีความปรีชาสามารถยอดเยี่ยมจึงได้พระราชทานนามให้ใหม่ถือว่าให้เป็นเกียรติเรียกว่าโพดิทัตอ แปลว,ว่าท่านทัตตะผู้เรืองปัญญาเห็นไหมผู้ริทัต,ตนี่ความจริงเดิมที่เดียวชื่ว่าทัตตะพระอินเข้าความจริงทหารเข้าพระอินเนี่ยมียศสีก่กองทัพกองทัพที่หนึ่งคือเท่าทศรสกองทัพที่สองคือทาวิรุณหกกองทัพที่สามเท่าดุลปัก กองทัพที่สคือท้าวเวสวรณถ้าสงสัยเรื่องนี้ก็ไม่ตอบแล้วก็มีบางท่านเขาบอกเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องจริงขอวันดาลูกหลานชายและหญิงจงใช้กำลังปัญญาของพวกเธอและจงฝึกฝนความรู้ในด้านศาส,สนาอย่าใช้แต่อ่านตำรายอย่างเดียว ดูตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ในเขาว่าได้อ่านตำราอย่างเดียวเขาวิสูทธ์เขาทดลองเขาฝึกหัดเขาก็ทํากันทําจริงทําจังด้วยการค้นคว้าจริงๆผลที่สุดสิ่งที่เขาต้องการก็สําเร็จผลอย่างโลกแระจันทร์เป็นโลกอยู่ที่ใ่ไกลแสงไกลนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถไปได้ คลื่นวิทยุเนือภาพโทรทัศน์ที่ส่งไปมันทิศพิจรนารณาแล้วดูว่าจะเกินวิส,สัยที่เราจะทำได้เขาก็ทำได้แล้วเขาไม่ใช่นั่งอ่านตำราแล้วก็มานั่งวินิจฉัยความรู้ในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันรววงปู่ขอยืนยันว่าเวลานี้ที่บันทึกอยู่นี่เป็นวันที่24 พฤศจิกายน2521คนที่ได้ปริญญาทางโลกจากมหาวิทยาลัยต่างๆพายกันฝึกความรู้ทางพระพุทธศาสนาสามารถยกจิตหรือยกกายภายในไปท่องเที่ยวในภพต่างๆได้เยอะแยะแล้ว นี่คนประเภทนี้เขาาดีกันจริงๆเขารู้ทั้งทางโลกแล้วก็รู้ทั้งทางธรรมมันก็หมดความสงสัยถ้าเราจะเป็นคนดีจริงๆเขาต้องทําอย่างนี้เปลี่ยนได้เพียงเขาได้ยินเขาพูดว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ทําได้แล้วก็มาน,นั่งวินิจฉัยว่าเราทํำมันได้อย่างนี้มันโกหกอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนเลว คนหาสาระไม่ได้ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกคนประเภทเหยียบพี่ไก่ไม่ฟอคือไม่เอาอะไรดีขอบรรดาลุหลานที่รักขขงน้อง,งปูจงอย่าเป็นคนอย่างคนประเภทนี้เป็นคนดีที่เอาจริงมีกำลังใจเข้มแข็งแลาสามารถจะพิสูจน์กรณีต่างๆที่เราจะสงสัยได้มันไม่เกินวิสัยของคนถ้าเราเป็นคน เป็นอันว่าเมื่อท่านภูริตะภูริธทัตตะเข้าไปเฝ้าท้าสกะเิวราชคือพระอินทร์แรเห็นเวทยิว,ทยวิมานเทวิมนันประสาทนะเวทยันตะประสาทงดงามพร่งพร้อมเลยนางเทพอ,อักษรเป็นที่รื่นรมใจอย่างยิ่งก็มีความรักใคร่ในทิวโลก ด้วยการที่จะเป็นนาคมีกบมีเขียดเป็นอาหารเช่นตัวเราขนาดนี้เป็นสิ่งที่ม่น่าปรารถนาเช่นเลยเราจะกลับลงไปยังนาคขวภพบแล้วตั้งใจรักษาอุโมโบสถก็จะเป็นหนทางให้มาเกิดในเทวโลกนี้ได้ เพีนงกลับลงม,มาถึงหน้ากบิภพแล้วจึงเข้าไปทูลพระเจนกชนนีขอลาไปรักษาพระอ,อุโบสถพระเจนกชนนีก็ตอบอนุญาตแต่ขออย่าไปรักษาภายนอกจงรักษาอยู่นวิมานว่างเปล่าเสียแห่งหนึ่งในหน้ากบิภพนี้เพราะว่นนานาค ออกไปนอกพิภพแล้วมักจะมีภัยเกิดขึ้นได้มากท่านภูริทัยกุม,มารก็รับคำแล้วก็ไปรักษาวโวสตอยู่ในวิมานว่างเปล่าในพระชอุทยานฝ่ายนานาคราวิกาทั้งหลายก็พากันถือเครื่องดนตรีต่างๆไปห้อมล้อมขับกล่องอยู่ขับกลมอ,อยู่เป็นการเอาใจท่านภูริไทยกุุมารคิดว่า เราต้องการรักษาอุโบสดในสถานที่เช่นนี้ก็กคงทำไม่ได้ดีถึงที่สดุดเราจะรักษาโ,โบสถในเมืองมนุษย์คิดดังนั้นแล้วก็จึงไม่ได้ลาพระราชเจตนพระราชนกชนนีหรือไม่ได้ลาพ่อไม่ได้ลาแม่เพราะกลัวว่าจะห้ามปรามเพียงแต่เรียกชายาเข้ามาสั่งว่าเจ้าจงไปรักษาโ,โบสถ ว่าเราจะไปรักษาโบส์บสในมนุษย์โลกจะขดขนขนดกายนอนบรรจอมปลวกใกล้ต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำยุวนาเมื่อเรารักษาตลอดคืนแล้วเวลาล่งขึ้นได้รุนผู้เจ้าจงเป็นเวงกันนะเวงละสิบคนไปรับเรามายัางหน้าขบิภพนี้ นี่เป็นคำสั่งนี่อย่าลืมนะต้องดูท่านโพดีทัตท่านโพดีทัตไดเห็นสมบัติของพระอินทร์และท่านก็อยากยากได้สมบัติอย่างนั้นบ้างท่านก็ทําอย่างพระอินทร์เพราะว่าคนที่จะเป็นเทวดาได้ก็ต้องรักษาศีลและขออรรดาลูกหลานทั้งหลายจงย่าอ้างว่าสังคมไม่นิยมศีลถ้าราสาสักษาศีลแล้วก็สังคมจะบกพร่อง อย่าเป็นคนไม่กว้างขวางในสังคมอย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของคนเลวไม่ว่าอะไรทั้งหมดทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมเราต้องพิสูจน์ให้พบความเป็นจริงขอลูกหลานชายหญิงฟังกงันต่อไปเมื่อท่านผู้ริทัศสั่งแล้วก็ตรงไปสู่ที่หมายวนกระหนดขดกายเข้าบนเป็นนอนอยู่เป็นจอมปลวก อาธิฐานุโสถศสิณพระกอบพระเดือค์ศีว่าผ้ในใดต้องการหนังก็ดีต้องการเอ็นก็ดีต้องการการะดูกก็ดีต้องการเลื่อยก็ดีจงนำมาไปตามต้องการเถิดความจริงท่านรลขาอุโสสถที่มีองค์แปดประการ แต่้ว่าการอธิษฐานของท่านอย่างนี้เป็นการสละชีวิตเพื่อประโยชน์แก่นคนอื่นโดยไม่เสียดายชีวิตนี่บางเอิ่นท่านปรารถนาพุทธภูมิท่านภูดิทัตน์นี่ก็คือพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระสมณะโคดมเมื่อบำเพ็ญบารมีในขั้นปรมัตถบารมี ถ้ากำลังใจอย่างนี้ของทุกคนมีอยู่ถ้าเป็นสาวกปรารถนาเป็นสาวกทุกคนก็เป็นพระอาหารหันต์หมดขอบรรดาลูกหลานที่รักที่ปฏิบัติในสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาตรงทำกำลังใจได้อย่างนี้ทุกคนจะเข้าถึงอนาตผลในชาตินี้และก็ทรงนิรกายให้เล็ดเท่ากับงอนไถก็จเนนากนม่ใหญ่มาก นอนรักษาอมโบสถอยู่พอรุ่งอรุณขึ้นนางนาคลีกาทั้งหลายสิบนางก็พากันมาปรนิบัติและพาเวียนนาควีพบท่านภูริทัตก,กุม,มารนักษาวอมโบสถวิธีนี้อยู่ช้านานเวลาเลืออีกสองนาทีสเสร็จเขาว่ากไปกนิดหนึ่งในครั้งนั้นยังมีพรามเนสศาสตร์ผู้หนึ่ง บ้านอยู่ใกล้ประตูเมืองพาราณสีออกป่าไปกับลูกชายชื่อว่โสมทั์เพื่อจะล่าสัตว์จะหาเนื้อมาขายเลี้ยงชีพวันหนึ่งท่านบอกว่าพรามกับบุตรออกป่าไปได้มาว่าไปไปไม่ได้อะไรมาเลยจึงปรึกษากระบุตรจึงปรึกษากับลูกชายว่าโสมทัต ถ้าเรากลับไปมือเปล่าแม่ของเจ้าก็จะโกรธเราเราจะต้องหาสัสตว์สักตัวหนึ่งติดมือไปให้ได้คือสายกันแล้วก็บ่ายหน้าตรงไปที่จอมปลวกที่ท่านภูรดิทัศนอนอยู่พบรอยเท้าเนื้อต่างๆที่ลงไปดื่มน้ำที่เหมือนน้ำยุบนาท่านพัน เนศาสตร์ยังเดมบอกว่าโบอบอกลูกชายว่าพบทางเนื้อแล้วเจ้าจงถอยออกไปเราจะยิงเนื้อที่มาดื่มน้ำที่นี่แล้วก็บอกให้หยิบลูกธน,นูไปยืนแฝงคนไม้แอบคนไม้อยู่ต้นหนึ่งคอยดูจนถึงเวลาเย็นก็มีเนื้อตัวหนึ่งจะมาดื่มน้ำกินพรมเนสศาสตร์ได้ยินก็ถูก เนื้อตัวนั้นก็ยิงเนื้อตัวนั้นได้ลุกสรเป็นอันว่าทําใ้้เนื้อตกใจวิ่งไปและลม้มลงวีดากระบดก็ไล่ตามไปทันทีจึงได้แล่เนื้อใส่หาบเดินออกจากป่าก็พอดีพระอาทิตย์ตกดินจึงเบิกษากันว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ควรจะไป เราก็ควรจะพักอยู่ที่นี่ก่อนเถิดแล้วก็เนื้อวางไว้พากันขึ้นไปนอนอยู่บนคบต้นไม้บรรดาลูกหลานที่รักก็เป็นเวลาพอดีมองโูดีนาดูนีกาหมดเวลาเสร็จแล้ววันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่ท่านเจ้าหน้าที่สถานีที่เมตตาทุกคน และจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนินกนชนนลกบ,บรนดาลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี